สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของการใช้สวิตช์นะครับ สวิตช์ แล้วก็จะขอใช้ตัว Tinkercad ในการ demo นะครับให้ทดลองทำนะครับทดลองทำก่อนที่เราจะไปลงในตัว Arduino จริงๆนะใน Tinkercad นะครับจะมีสวิตช์ให้เราใช้นะอยู่ในกลุ่ม Basic นี้นะครับอยู่ 2 ตัวก็คือ Push Button นะครับแล้วก็ Slide Switch นะครับ นะก็มันคือพูดง่ายว่ามันคือสวิตช์คล้ายๆกันนะครับ ก็ตัว push button เนี่ย คุณสมบัติก็คือมันกดปุ๊บเนี่ยถ้ากดปุ๊บแล้วพอปล่อยมือมันก็จะเด้งกลับมาที่เดิม นะ มันเอาไปใช้ทำอะไรนะครับก็เอาไปใช้พวก รถบังคับอะไรอย่างนี้ได้แต่เอาไปใช้ในการเปิดปิดสวิตช์ไฟอย่างเงี้ยได้เปล่าไม่ได้นะเพราะว่าเวลาปล่อยมือแล้วมันสถานะมันก็เด้งกลับใช่ไหม อีกอันหนึ่งก็คือ slide switch นะครับอันนี้คือสไลด์ที่แบบสไลด์ไปก็ค้างไว้เลยนะเอาไปเปิดปิดไฟอย่างนั้นได้นะเราจะทดลองใช้สวิตช์กันนะครับเพื่อให้เห็นภาพว่ามันใช้ยังไง ทีนี้เวลาเราหยิบสวิตช์มาเนี่ยนะ เราก็ต้อง พิจารณาก่อนนะครับว่าสวิตช์เนี่ยคืออุปกรณ์ ประเภทไหน นะครับ ให้สัญญาณประมาณไหนให้สัญญาณแบบไหน ก็จะพบว่าสวิตช์เนี่ยมันคือ อุปกรณ์ประเภทดิจิตอลเพราะ มันมีสถานะ เปิดกับปิดเท่านั้นถูกไหมเปิดกับปิด นะเปิดกับปิดเท่านั้นนะครับดังนั้นเวลาเราต่อมันเนี่ยเราก็ต้องต่อเข้ากับสัญญาณในพอร์ตดิจิตอลนะ เพื่อให้เรา รู้ว่าสถานะตอนนี้มันเป็นสถานะอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้ก่อนนะครับตัวที่ชื่อว่า push button ก่อนนะ ตัวนี้นะเวลาเราเชื่อมต่อนะก็เดี๋ยวขอต่อเป็นตัวอย่างเลยนะครับ เราก็จะต่อขาหนึ่งเนี่ยสมมติขานี้แล้วกันนะ terminal A1 เนี่ยเข้ากับ ground นะครับ เข้ากับ ground แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งก็จะต่อเข้ากับ โวลต์นะโวลต์หรือแรงดันแต่ว่า มันต้องมีตัวต้านทานด้วยนะครับตัวต้านทานก็ขอดึงตัวต้านทานมาตัวหนึ่งนะครับมาต่อตรงนี้ได้พอดีเลย และสัญญาณล่ะตรงไหนล่ะสัญญาณก็มาจากขาตรงนี้แหละครับ นะขาตรงนี้แหละ ขาตรงนี้นะขอดึงสัญญาณนี้ออกมานะ แล้วก็มันเป็นอุปกรณ์ดิจิตอลใช่ไหม เราก็จะไปเชื่อมต่อกับพอร์ตดิจิตอลครับสมมติว่าเป็น พอร์ตที่2แล้วกัน และตรงนี้เราก็ต่อเข้ากับ บอร์ด Arduino ให้สมบูรณ์นะครับอันนี้คือ ground นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ แรงดันไฟฟ้านะครับหรือโวลต์ นี้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว สิ่งเราต้องทำหรือเช็คก่อนก็คือสวิตช์เนี่ยมันให้ค่าอะไรเมื่อมันกด และมันให้ค่าอะไรเมื่อมันไม่ถูกกดนะครับ เราก็จะไปเขียนคำสั่งเพื่ออ่านมันมาโชว์ใน Serial Monitor ดู เพราะ เจ้าตัว Arduino Uno มันไม่มีจอถูกไหมเราจะไปโชว์ใน Serial Monitor ดูก่อน ตอนนี้มันไม่ถูกกดเนอะ หลักการก็คล้ายๆกับคลิปที่ผ่านมาคือ read มันนะมันเป็นอุปกรณ์ input ใช่ไหมคือ read มัน read อะไรครับ read digital ถูกไหมเพราะมันต่อกับพอร์ตดิจิตอล read ฝั่งดิจิตอลมาโชว์ดูนะ เมื่อเราได้คอนเซปต์ประมาณนั้น เราก็ จะ ไปเขียนชุดคำสั่งแล้วขอลบอันเดิมออกไปก่อนนะครับ เราก็จะไป create variable ขึ้นมาตัวหนึ่งนะ สมมุติว่าอันนี้ชื่อ bt แล้วกันนะ button นะครับ โอเค เราก็ บอกว่า bt ไปรับค่าจาก ดิจิตอล pin ที่ 2 มานะ pin ที่ 2 นะครับ ประมาณนี้เนอะ ชุดคำสั่งเราก็จะเห็นว่านี่เนอะใน setup เนี่ย มันจะตั้งค่าให้ pin ที่ 2 เป็น input แล้ว นะครับ pin ที่ 2 เป็น input แล้วใน loop ก็คือการทำงานซ้ำมันจะทำอะไร มันจะทำการ read digital read pin ที่ 2 เนี่ยมาเก็บไปที่ตัวแปร bt แล้วเรียบร้อยนะครับ หน่วงเวลาไว้สัก 0.5 แล้วกันนะครับ ครึ่งวินาที นะคราวนี้เราต้องการเอามาโชว์นะก็ output ไปที่ serial monitor serial monitor เพื่อดูตัวแปร bt bt เสร็จแล้วครับ นะเสร็จแล้วเราไปดูสถานะกันนะ เดี๋ยวรัน โปรแกรมด้วยการ start simulation นะครับ start simulation จะเห็นว่านี่ครับ นี่คือไม่กดนะ ไม่กดตัว push button เนี่ยหรือสวิตช์ตัวแบบกดติดปล่อยดับเนี่ยมันให้สถานะ1มันให้สถานะ1นะ พอกด นะกดคือกดค้างไว้นะครับ มันจะให้สถานะ0นี่คือกดค้างไว้นะครับ พอปล่อยนี่คือปล่อยเมาส์แล้ว สถานะ1มันก็กลับมา ทำตรงนี้เพื่ออะไรครับทำตรงนี้เพื่อให้เราเห็นสถานะว่า มันตอนมันกดเป็นอะไร ตอนไม่กดเป็นอะไรเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการเขียนคำสั่งอย่างเช่น เราต้องการให้สวิตช์ตัวนี้มีหน้าที่ สั่งงาน หลอดไฟสักดวงหนึ่ง นะผมก็ดึงหลอดไฟมานะครับ สมมติว่าเป็นดวงนี้สวิตช์นี้มีหน้าที่ เชื่อมต่อกับหลอดไฟดวงนี้นะ เอาตัวต้านทานมาต่อ นะครับ ปรับ ค่าปุ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ นะฝั่งนี้ให้ไปเชื่อมต่อกับ ดิจิตอลที่3นะดิจิตอลที่3เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับเป็นสีฟ้า นะดิจิตอลที่3ขานี้ก็ไปต่อกับ ground ใช่ไหม ground นะครับ โอเค เราต้องการให้สวิตช์ตัวนี้ ไปสั่งงานหลอดไฟสีฟ้าเมื่อกดแล้วให้หลอดไฟสีฟ้ามันติด เมื่อกดนะเมื่อกดใช่ไหมกดมันคือสถานะอะไรเราไปดู นะเมื่อกี้ลืมไปแล้วนะ กด ก็คือไม่กดเนี่ยสถานะมันเป็น1นะครับ นะรันดูอีกรอบนะครับ นะไม่กดเนี่ยมันเป็น1พอกดค้างไว้สถานะเป็น0ใช่ไหมเรารู้เลยว่ากดคือ0กดคือ0ดังนั้นสามารถเขียนคำสั่งได้แล้วครับ เขียนยังไงครับกดใช่ไหมกดหมายความว่าเราก็จะไปเช็คว่า bt เนี่ย ตัวแปร bt เนี่ยที่รับมาจาก ดิจิตอล2เนี่ย เป็น0ไหม เป็น0ไหมคำว่าเป็น0ไหมนี่คือคำถามใช่ไหมคำถามดังนั้นตรงนี้ต้องตัดสินใจแล้วครับตัดสินใจก็จะใช้เครื่องมือในกลุ่มของ control นะ control นะครับก็จะมีนะ repeat ทำซ้ำ if else นะตรงนี้ก็คงจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ เราก็ใช้ if แน่นอนนะ if else นะครับเราก็ดึง if else เนี่ยไปวางนะครับ <coughs> ดึงเสร็จปุ๊บเราก็จะถามว่า ถ้า bt เท่ากับ 0 ให้หลอดไฟติดใช่ไหมถ้า bt เท่ากับ0นะเท่ากับ นะ เท่ากับอยู่ไหนเท่ากับอยู่ในนี้ เท่ากับใช่ไหม bt ใช่ไหมตัวแปร bt เท่ากับ0นี่นะ ให้หลอดไฟติดหลอดไฟติดคืออะไรครับหลอดไฟคือ หลอดไฟสีฟ้านี้ถูกเชื่อมต่อไว้กับพินที่3พินที่3หลอดไฟคือ output ใช่ไหมเราก็จะบอกว่า ถ้ามันกดก็คือมันเป็น0แล้วนะให้เซตพินที่3เนี่ยเป็น high แต่ถ้าไม่ใช่คือ else นะ else ก็เซตพินที่3เป็น low ครับนะนี่คือ ชุดคำสั่งที่เอาค่าจาก button เนี่ยมาตัดสินใจ นะมาตัดสินใจนะ ถ้าเท่ากับ0ก็คือติดถ้าไม่เท่ากับ0นะครับก็ให้มันดับ นะตรงนี้เราจะตัดสินใจยังไงขึ้นอยู่กับ เราเลยนะครับนะบางคนอาจจะบอกว่าเขียนว่า bt เท่ากับ1แล้วไม่ติดได้ไหมหรือ bt เท่ากับ1แล้วให้มันติดเลยได้ไหมก็คือไม่กดแล้วมันติดได้ไหมก็ได้นะครับแล้วแต่ logic วิธีคิดหรือการแก้ปัญหาของเรา นะคราวนี้ลอง ละ start simulation นะครับ ลองไปดูผลลัพธ์เนอะ กดอ่ะนี่คือไม่กดนะ ถ้ากดค้างไว้นะครับหลอดไฟติดหมายความว่าอะไรกดค้างสถานะเป็น1นะ BT เท่ากับ1ไฟติดแต่ถ้าปล่อย ไฟดับ นะอันนี้คือระบบที่ ใช้สวิตช์มาควบคุมหลอดไฟ นักเรียนก็คงจะเห็นภาพมากขึ้นนะว่าเราสามารถเขียนชุดคำสั่งได้ประมาณนี้ นะประมาณนี้ส่วนเจ้า slide switch เนี่ยก็จะมีวิธีการ ทำงานคล้ายๆกันนะครับ นะเราก็ต้องทำการเช็คก่อน ว่าถ้าเชื่อมต่อแบบที่เราออกแบบไว้เนี่ยจะเห็นว่าขานี้ terminal 1ขานี้ terminal 2หมายความว่าอะไรหมายความว่า ขาไหนเป็นโวลต์ขาไหนเป็น ground ก็ได้ครับส่วนขาตรงกลางเนี่ยคือ common มันคือขาสัญญาณแน่นอน ดังนั้นขาตรงกลางเนี่ยก็ต้องเอาไปต่อกับ pin ดิจิตอลนะครับเพื่ออ่านค่า นะก็ลองทำดูนะลองทำดูนะครับ เชื่อว่าอันนี้ไม่น่าจะยากนะไม่น่าจะยาก นะถ้า ลองทดลองทำดูแล้วและพอเข้าใจแล้วก็อยากจะให้ลองทำโจทย์ต่อไปนี้ดูนะครับ โจทย์หรือสถานการณ์ต่อไปนี้นะกำหนดไว้ว่า จากวงจร ไฟวิ่งครั้งที่ผ่านมาคงจะจำกันได้ว่าครั้งที่ผ่านมาเราทำไฟวิ่งแล้วก็ควบคุมด้วย VR ใช่ไหม ให้เอาวงจรนั้นแหละกลับมาทำต่อ นะครับ ให้ทดลองใช้สวิตช์แบบไหนก็ได้นะสวิตช์เป็น push button ก็ได้หรือจะ slide switch ก็ได้ ในการควบคุมการ เปิดปิดวงจรไฟวิ่งนั้น ปกติในวงจรไฟวิ่งเนี่ยพอ กด start simulation มันจะวิ่งทันทีเลยใช่ไหมแต่ไม่เอา start simulation แล้ว ยังไม่วิ่งดีกว่ายังไม่วิ่งรอให้เราเปิดสวิตช์ก่อน นะเปิดสวิตช์ก่อน แล้ว วงจรไฟวิ่งมันถึงจะเริ่มทำงาน นะครับลอง พัฒนาระบบนี้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ